นี่เหน่งลูกสี่สิบหกเดี๋ยวดทีละคนเลยใช่ได้อะไรนะทีละคนไม่จบนี่เหน่งมาพร้อมครับตัวเลขห้าสี่สามเลี้ยงขาเริ่มซีนออกไปเริ่มซีนออกไปล่าสุดนี่คือแบบมันคิดสอบในตำนานนะลูกเหรอครับเป็นไงบ้างคะก่อนถ่ายทำได้ข่าวว่าแบบ ก็่อนไหนทำตอนไหนทำตื่นเต้นมากเ,ออเก่งมากเพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่เคยเล่นเลิฟซีนมาก่อนอออแล้วก็ต้องมาเจอกับพี่บีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบเลิฟซีนดูเดือดเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบค่อนข้างกังวลเยอะอะไรเงี้ยว่าแบบเราก็ ประมาณไม่ถูกว่าแบบด้วยละครมันเป็นลอมคอมอ่ะแล้วเราจะแบบว่าเฮ้ยเบรนตรงไหนให้มันแบบดูไม่เยอะไปไม่น้อยไปอะไรเงี้ยเรากะไม่ถูกอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องปรึกษากับพี่บีกับพี่ปุ้ยอะแหละว่าแบบว่าจะเอาไปทรงไหนดีอะไรเงี้ยแล้วร <laughs> ุ่นใ,<ช>ใหญ่เขารุ่นใหญ่เขาแนะนํำยังไงบ้างไลน์พฤติกรรมเรายังไงบ้างเออก็เรียกว่าเป็นครูเลยก็ได้ค <laughs> ร <c oughs> ับ <g iggle> ก็ก็พี่บีก็ช่วยก็ช่วยเยอะบอกว่าแบบเออก็ลองดูเล่นไปเลยตามฟิลอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันแบบว่า ไม่ต้องมีคิดเยอะก็คิดว่าเป็นตัวละครคือเราเราก็พอเข้าเป็นตัวละครแล้วเราก็เล่นโฟล์ไปตามนั้นก,ก็ก็ถือว่าโอเคมันชื่อมันเฉากเลในมีใน,ในความทรงจำหลายๆคนเนาะที่แบบว่าอเอ้ยพระเอกสว่างวา่าบขนาดนี้เออสว่าง,งว่าบยังไงนะเพราะเราฟ <laughs> ินหุ่นโชว์หุ่นในซีนี้ด้วยใช่ไหมใช่ใช่มันก็แบบถอดเสื้อถอดอะไรแหละมีจังหวะหลายช็อตที่แบบเออมันจะแบบอย่างอะไรแล้วเกร็งไหมก่อนเข้าฉากจริงๆมันต้องแบบเพราะ พี่บีให้แบบเต็มที่มากเลยนะใช่ใช่เออกับเรื่องที่ทางนี้ก็ถามว่าพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันก็ปล่อยแะ้วครับมันก็แบบโฟลไปตามที่แบบแทนมันรู้สึกนะตอนนั้นจริงจริงเลยแล้วพอพี่เป็นตลอกไปพี่ปุ้ยว่ายังไงบ้างพี่ปุ้ยยิ้มไหมเขายิ้มไหมเพราะว่าเขาสึกว่าเรื่องนี้เขาเครียดเข็นเรามากใช่ไหมเขาก็ดีใจแหละเขาบอกว่าเขาบอกว่าแบบเออก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นก้าวสำคัญของหนิงเราก็แบบว่าเออถ้า มีโอกาสได้เล่นเรื่องหน้าเนี่ยน่าจะโอเคละเขาได้บอกหมกองใช่ไหมที่เข้าฉากแรกเขาบอกเหนว่าถ้าเรื่องนี้เล่นไม่ได้ให้หน่งไปไหนกลับบ้านเขาบอกว่าเอาแต่งการไปเลยใช่ไหมใช่อันนี้อันนี้พี่ปุ้ยจริงพูดจริงใช่ไหมพูดจริงบอกว่าหนิงหนิงไปเหน่งไปทำอย่างอื่นหน่งไปทำอย่างอื่นเลยเพราะว่าแบบเราก็เอออะไรอย่างนั้นแกแกก็บอกว่าแบบให้กลับไปทำหน้าี่นไม่แกไม่แกก็บอกว่าแบบว่าเออถ้าถ้าแบบ มันเรียนเรียนอันนั้นมาอะไรเงี้ยแล้วแบบต้องมานั่งโดนด่าตรงเนี้ยแกก็สงสารเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแนวนั้นเพนนั้นมันรู้สึกไงพอเขาพูดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้กดดันหรอกคือด้วยความสนิทกับพี่ปุ้ยอยู่แล้วแล้วแบบแล้วพี่ปุ้ยแกก็เป็นคนพูดตรงแล้วแกก็หวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเข้าใจมากกว่าแล้วก็แบบเราก็พยายามแบบผลักดันตัวเองเพื่อแบบทําให้ได้มันมีมันมีแอปอะไรสะสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยพอเขาพูดแบบว่าถ้าเล่นไม่ได้ก็ไปไปทำอะเรียนมาี่าเลเวลพี่ปุ้ย น้ำเสียงตอนน,นั้น <c oughs> ไม่น้ำเสียงไม่ได้แบบ <c oughs> มีม, <c oughs> มีการด่าเลยน้ำเสียงคือแบบมันมันด้วยความหวังดีคือแบบพี่ปุ้ยเขาก็ดูอย่างมาตั้งแต่พาทุกขาดเนาะเขาก็แบบคอยพามาคอยสอนมาก็เหมือนแบบอาจารย์คนนึง <c oughs> เหมือนเหมือนแม่คนนึงที่แบบอ <c oughs> เอ็นดูลูกอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เขาก็พยายามบอกทางที่แบบเออเรายังไงอะเขาก็พยายามบอกทางที่เราแบบชี้นำชี้นำใช่ใช่เหมือนเราควรจะเดินไปอะไรเงี้ยแต่ในมุมหนึ่งคือเขาคาดหวังแต่ตัวเราสูงมากก็คาดหวัง เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้เราต้องมาเล่นเป็นบทนําด้วยแล้วก็มันคือตัวละครมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงมีทั้งป,มน,นปมนู้นปมนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ<ม>ก็เลยแบบว่าเออมันก็เลยแบบต้องเล่นแบบคอมพิเคนิดนึงแล้วก็พี่ปุ้ยก็ก,ก,ก็ยังไงอะ่ะพี่ปุย้ยแกก็กดดันตัวเองนะเพราะว่าแบบแกก็อยากทำให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอนละครมันมา,มาสมเร็จเราได้คุยกับพี่าไหมว่าโอเคไหมเออฟีดแบบ็จากผมจากพ่วงกับไม่คุ แกก็พี่ปุ๋ยก็เดินมาเดินมาบอกเลยว่าแบบว่าเออพี่ว่าแบบพี่โอเคมากมากกับการที่แบบได้ทํางานชิ้นนี้ออกไปอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเออบางบางอันที่แกแบบบอกว่าเฮ้ยเหน่งก็ทําได้นี่นา<ม>อะไรเงี้ยเหมือนแกก็ไม่ได้แบบว่าเแบบแบบมนชั่นแกก็ไม่ได้เคว s t i o แล้วว่าแบบว่าเออมันจะไปรอดไหมไม่รอดไหมอะไรเงี้ยคิดไหมว่าตัวเองจะได้เล่นละครที่มันแบบว้าวขนาดนี้ไม่คิดเลยเพราะว่าด้วยทรงด้วยต่างๆมันดูแบบ น่าจะยังไม่ถึงเวลาใช่ไม่รู้แม่พูดว่าอะไรนะแม่ผมเอ้ยจริงๆนี่อันนี้คือกลับบ้านคือวันนั้นอ่ะผมกลับบ้านแล้วไปที่ไปถึงแบบไปถึงบ้านดึกแล้วมันเข้าฉากนั้นพอดีแล้วทีเนี้ยแม่ผมอ่ะกําลังดูอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็ผมต้องเดินผ่านแดี๋ยวเนั่งเล่นใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่ทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ผมก็วิ่งขึ้นไปเลยเสร็จปุ๊บพอแม่ดูละครเสร็จปุ๊บแม่เดินขึ้นมาที่ห้องแล้วบอกว่าหนิงแม่ถามจริง ลูกจูบเป็นด้วยเหรอจะกประมาณลูกเก่งขนาดนี้กกนใช่ใช่แต่ว่าด้วยความที่เรื่องแบบเรื่องแบบเขาเรียกอ,อะไรเรื่องแบบอย่างเงี้ยบบอย่างแบบยังไงแล้วแบบแบบว่า,บบาเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยเราไม่ไม่ค่อยได้เล่าให้แม่ฟงังอแม่ก็จะนึกว่าเราแบบเป็นเดอิฟตลอดเลยกอนแต่พแม่ก็ตกใจก็นิดนึงก็นนึงลูกตัวเองจุบเป็นแล้วก็แม่ก็แบบไอ้บอกว่าฝากบอกฝากบอกพี่ปุ้ยพุ่มขับด้วยนะบอกว่าแบบ เออเก่งมากเลยที่แบบสอนเนงอะไรเงี้ยเจนให้เจนลูกขึ้นไงหรอไม่ได้เชื่อใจในลูกตัวเองเลออ่ะแล้วแล้วจากประสบการณ์ที่เราได้รับแล้วเรารู้สึกว่าประเมินตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมไหมก็ถ้าไม่ถึงว่าถ้านับจากเรื่องก่อนๆนะครับก็รู้สึกรู้สึกเองเลยว่าแบบตัวเองดีขึ้นครับแต่ว่ามันก็นั่นแหละมันยังมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆแบบ ค่อยๆแบบว่าพัฒนาไปในเรื่องต่อๆไปจะทำให้ทิศทางการเป็นนักแสดงเลยนะคนเราดูสดใสมากขึ้นไหมก็ชัดขึ้นเรารู้สึกสนุกมากขึ้นกับการเล่นละครแล้วก็รู้สึกแบบเอออยากทำให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะเัะ่นิะครหนักกว่านี้ก็ไม่กลัวแล้วสิไม่กลัวพี่บีบอกพี่บอกอะไรวยว่าพี่บีบอกว่าเหนง่งถ้าจบเรื่องนี้ไปอ่ะเหน่งเล่นละครซีนเก่งเลยนะพี่บีถึงไปยกนิ้วไปยกนิ้วเลยเหรอเพราะว่าโอ้โะมันหนักมากเรื่องเนี้ยมันแบบบางเรื่องก็แค่แบบบางเรื่องอาจจะมีแค่แบบ จูบกันอะไรอะไรฮะแต่ว่าอันนี้มันแบบมันไปถึงแบบต้องถามมันลามไปถึงขั้นว่าทำไมมันจะต้องแบบว่าแรงขนาดนั้นต่ที่มันเป็นคอมเมดี้รอมคอมขนาดนี้แต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยมูสด้วยมูดที่เราที่ตัดออกมาครับมันมันตลกนะผมว่าสําหรับตัวผมผมว่ามันคือคือมันมันจะเป็นแบบเหมือนคอนทราสต์กันนิดนึงอ่ะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเลิฟซที่มันหนักจริงใช่ไหม <c oughs> แต่มันจะมีจุดที่แบบผิดที่ผิดทางเล็กๆน้อยๆอะไรเงีง้ยอย่างเช่นผมเอาขาเตะประตูจังหวะมันตลกเนอะหระ <c oughs> ขาเตะประตูโดนพี่บีถีบตกเตียงอะไรเงี้ยคือมันพอเบลนออกมารวมๆแล้วมันไม่ได้ดูรุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าตอนถ่ายทําอ่ะมันรุนแรงจริงออบ,บอกคนแฟนหน่อยว่าหลังจากนี้มันจะมีความคิดเลิก็ยังมีอีกเออหุ่ยนี่แค่โุยนี่แค่สามตอนเองเออนี่แค่สามตอนเองก็คือมีเรื่องเยอะแล้วก็ ตอนเนี้ปูเรื่องเสร็จแล้วต่อไปนี้จะเข้าเนื้อหาเมนแล้วว่าแบบเฮ้ยปมต่างๆมันจะคลี่คลายยังไงแล้วก็ตัวละครเขาแทนกับแป๊ดเนี่ยจะดําเนินไปบรรจบกันได้ยังไงเพราะว่าดูตอนนี้มันดูมันจบกันไม่น่าได้เลยถูกปะเพราะว่าแบบมันเป็นลิ้นกับฟันอะ่ะใช่แต่ว่าต่อไปนี้ทุกคนจะเริ่มลุ้นเชียร์ไปด้วยกันแล้วว่าแบบ เฮ้ยจะทำยังไงให้สองคนนี้มันรักกันได้จริงๆฝากแฟนติดตามเลยลูกครับก็ฝากทุกคนฝากแฟนๆติดตามรักสุดท้ายเย,ยจอมเบี้ยนะครับตอนนี้ก็ออนไป3 EP แล้วแล้วก็ EP หน้าเนี่ยเด็ดแน่นอนฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมโอเคอินสิร์ลูก <laughs>